สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อแม่พี่น้องบ่สุผู้สุคนเด้อจ้า อ่ามื้อนี้กะน้องอ่ามะนาวกับน้องสาวสิพาพี่น้องมากิน ของส้มของเปรี้ยวเนาะจ้ะพี่น้องยามบ่ายๆยามเที่ยงๆกินข้าวง่ายแล้วก็มากินหมักส้มนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง ว่าสิเป็นแนวใดได้หมักม่วงกับหมักขามดองมาเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮาสองเอ๋ยน้องในเด้อจ้า มากินนำกันเด้อจ้าพ่อแม่
มาเลยจ้ะ เอาไม้ด้วยค่ะเมื่อกี้อันพอดีอันมีอันอ้ายเคอรี่แล้วโทรมาเลยค่ะ เห็นใส่เอื่อยแลนไปเอาค่ะ พอดีก็เจ้าอันมาส่งของพอดีค่ะ มาค่ะ อัน น้องสาวของมะนาวกินถ่ายเลยค่ะ มะขามดองค่ะ อืมค่ะค่ะพี่น้อง อืม แซ่บมัน แซ่บค่ะ พอดีอันนี้หมูเจ้านายเอามาให้ค่ะ มันไม่กินมันไม่กินอ่า อ่ากินหืนนะคะ มันไม่กินชุนของอันน้ำ น้ำดองนะคะสารดอง แซ่บค่ะ ใส่กับพริก ข้าวคั่วปลาร้าน้ำปลา หอมแดงค่ะแซ่บคือเก่าค่ะ อืมแซ่บค่ะอืม แบบแบบพริกเกลือกับแซ่บแล้วค่ะเพราะว่ามะขามมีความหวานอืม ผัดเลย เดี๋ยวน้ำมาเป็นหนึ่งค่ะ มาแล้วค่ะ เมื่อกี้แลนไปเอาของ
แม่เอาจากถาดเนาะ
แค่มาเด้อ
จิ้มได้ไหม
ว้าว แซ่บๆคือเก่าค่ะอู้กินแล้วก็บอกค่ะเอาเข้าปากค่ะพี่น้องเอาไว้นี่ก่อนนะคะ
อืม พี่น้องมันมาแสบกระดากกระดอเด้อพี่น้อง แสบปวดแสบผู้อันนี้เด้อพี่น้อง อืม
ค่ะค่ะ แจ่วเข้มๆ แจ่วเข้มๆนัวๆหอมแดงค่ะ
ไก่หอมแดงนั่นเลยจ้ะ ป๊าด
มะขามเหนือหลายเหมือน
สุดยอดนี่มะขามเนื้อเนื้อแบบแน่นๆเลยเนาะ เนื้อมะขามแน่นๆเลยจ้ะพี่น้อง อื
เป็นแต่สะอ่อน
ม
อันนี้ของอัน หมู่เจ้านายนะคะเพิ่นเอามาฝาก พอดีเพิ่นเป็นเจ้าของอ่ะ เจ้าของร้าน
เสียงอยู่รอบข้างสิเป็นเสียงนกด้วยจ้ะพี่น้องขออภัยนำเลยด้วยจ้ะ แต่สิเป็นเสียงหมาหน่อยเนาะจากข้างหลังต้องขออภัยนำพี่น้องหลายๆด้วยจ้ะ
เสียงขอบป๊อกป๊อกป๊อกกับเสียงอูค่ะ
จ้าเสียงอูเสียงสางจ้ะ ก็ได้กะอุตส่าห์เบิ่งอุตส่าห์ฟังให้เลยเด้อจ้าพี่น้อง
ครับ
จำเป็นจำใจจ้า
เมืองเมืองเมืองหมกม่วง
ม่วงก็แซ่บจ้ะ
อันนี้ดองกินละ
มะม่วงแก้วขมิ้นนะพี่น้อง
บอกกรอบเพื่อบ่แซ่นะ บอกเขาเย็นๆว่า
แซ่บคักเนื้อก็แซ่บมะขามนี่สุดยอดเลยเนื้อแน่นๆเลยจ้ะ
แล้ว
อืม
เห็นบ่ค่ะแจ่ว ตอบเอาตักที่ลุมขึ้นมา ให้พี่น้องได้เห็นแจ่วนำมันเป็นน่าแซ่บ
แซ่บเลย อืม บ่เคยกินมะขามแซ่บแบบนี้เด้อพี่น้อง มะขามบ้านเฮาบ้านนอก ที่เฮาดองเองนะจ้าอยู่บ้าน
บักหน่อย เนื้อบ่หลาย
หน่วยลูกนี่
ขอเผ็ด
ครับแล้ว
ขอแซ่บเนื้อ ของดองนี่แซ่บอยู่จ้าแต่ขอยบ่สู้ปานใด ขอยบ่สู้ปานใดของดอง แซ่บอยู่ดนๆกินเทื่อมัน ของมักข่อยแต่ยังน้อยค่ะมักขนาดได้ค่ะมะขามดอง มักจนบ่ถิ่มฮอดในมันน่ะค่ะ ในมันนี่ลอกออกลอกออกมากินได้ค่ะแต่ยังน้อย พอใหญ่มา มักอยู่คือเก่าแต่ว่าหาบ่อยากกินหลายค่ะ
ซื้อหมกม่วงเอาให้พี่น้องไปซื้อมะขามมาอ่ะ
เนื้อมันผักมัน
อืมสุดยอดเลย
เบิ่งเนื้อเนื้อมะขามจ้ะ กินฟักยาวๆทำนี่มันก็อิ่มแล้วค่ะฟักใหญ่เนื้อหลายแน่นค่ะ
มะม่วงก็แซ่บ
ฟาร์มพิบูลเลยค่ะ มะม่วง
มะขาม
มะพร้าว หมูจะน่าเป็นเอามาฝากแต่จะน่าย จะน่ายดันบ่กินของดองนะคะ มื้อนั้นไปลงเจว่าสิซื้ออยู่ ย่างไปใกล้ๆจ้า กินนั่นสารที่เขาเจ้าดองมาคันนี้นะจ้ะ มันตีขึ้นดังอื้อโลด นายถามว่าเอาบ่เอาบ่เอาบ่ก็เลยว่าบ่เอาบ่เอาบ่เอา ครับ ครับเลยค่ะ มองแผนสวย ไปหาจัดเลยจ้ะพี่น้อง
หมกม่วงก็กินแล้วก็บ่อยากปะ มะขามก็กินแล้วก็บ่อยากปะพี่น้อง
อ่ะพี่น้อง
หมกม่วงก็กินแล้วก็บ่อยากปะ มะขามก็กินแล้วก็บ่อยากปะพี่น้อง
อ่ะพี่น้อง
อืม
เขาบ่กินได้นี่ เพิ่นก็ได้กินหลาย ปล่อยกินเขาไปสวนมักง่ายเลยค่ะ
แซ่บทั้งสองอย่างเลยจ้ะ
ถ้าเป็นเสือก็ง่ายเหมือนกันนะนะ
ตัดนี่เด้
เออใส่ได้แต่ว่ามันบ่ยืดเออยืดอยู่เด้นี่มีแต่ยิบอันนี้ดึงอันนี้ออกนะ ดึงอันนี้ออกก็เป็นเสือแล้วนี่
เอาที่เธอสบายใจ
เห็นบ่น่ารักบ่ นี่ สุกเสริญสุกเสริญนี่ดึงกระเป๋ามาเฮ็ด เสื้อผ้าเด้อ เอา รับทรัพย์รับโชคกันเด้อค่ะ นี่ค่ะเอาเงินใส่ ซื้อกระเป๋ามากับทางฝาเอาเงินใส่ได้ค่ะ เงินไหลนองทองไหลมาเด้อเต็มกระเป๋าเด้อค่ะ อืมกระเป๋าใบนี้ซื้อมาแล้วก็ได้เงินหลาได้ใส่เงินแสนเด้อ เห็นบอกค่ะ ซื้อกระเป๋ามาเอาเงินล้านได้ดิเงินเดือนออกแล้วอีกสามหมื่นนี่ รู้ละ
หารุ่นน้ำกันเนาะจ้ะพี่น้อง ว่าเขาสิได้เงินเดือนเท่าไหร่ เดี๋ยวสิมาเฉลยเลยจ้ะพี่น้อง มีขาเข้ามา
งานไม่ละเอียดเท่าไหร่นะคะนี่ได้ผม สวยอยู่ด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็มีคนลำคนลาแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังเลยจ้า
ขอบคุณ
ขอลำขอลาไปกินต่อกันนะจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสบายดีเด้อจ้า